สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องได้นำตัว Protrek ตัว Casio รหัส พี อาร์ จี สี่สิบ นะครับ มาให้ชมนะครับ และจะบอกการเซตเวลาเซตเข็มทิศนะครับ และเซตอุณหภูมิอะไรได้นะครับ ถ้าเวลาทิศไม่ตรงนะครับ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนแบตจะมีสี่ก้อนนะครับ ใช้รหัสตัว เอส อาร์ เก้าสองเจ็ด นะครับ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเบ้ารองนะครับ อันนี้จะเป็นเบ้ารอง ส่วนตัวนี้จะเป็นฝานะครับ ด้านใน ตัวนี้จะเป็นแผ่นเสียงนะครับ เวลาเรากดเราจะมีเสียงก็สปริงนะครับ ก็จะมาโดนตัวฝาหลังนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาประกอบและทำการเซตให้ดูนะครับ อันนี้ฝา ตัวนี้จะเป็นน็อตข้างนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นน็อตประกอบฝาหลัง น็อตข้างครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเซตให้ดูนะครับ ให้ดูตัวเครื่องชัดๆอีกทีนะครับนี่คือเครื่องแท้นะครับ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับผมครับ เรามาเริ่มต้นการเซตนะครับ ก็กดปุ่มตัวนี้ครับ Adjust นะครับ ค้างไว้ครับ เปลี่ยนหมวดนะครับ กดตั้ง สามารถขึ้นและลงได้นะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงนะครับ สามสิบสอง นาทียี่สิบสี่ครับ เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นปีพศครับ ของฝรั่งนะครับ คริสตศักราช ตัวนี้จะเป็นเดือนครับ แล้วก็วันนะครับ ในวันที่หก เซตเสร็จก็กดตัวนี้ครับ อันนี้คือเวลานะครับ เวลาการทำการเซตนะครับ ส่วนตัวเนี้ย เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าเป็นตัวบอกเข็มทิศนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอกตัว ทิศเหนือนะครับ ทิศที่เรายืนนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับ ทิศที่เรายืนคือทิศนี้นะครับ แต่ถ้า สถานะตัวสามขีดนี่จะบอกตำแหน่งทิศเหนือตลอดเวลาครับว่าทิศเหนืออยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ทิศตำแหน่งที่เรายืนนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวอุณหภูมินะครับ อันนี้ความกดอากาศครับ พี เอช พี เอ นะครับ อันนี้ระดับความสูง จากระดับน้ำทะเลนะ ตัวนี้นะครับสมมุติว่าเรามีปัญหาเรื่องอุณหภูมินะครับ อย่างอุณหภูมิถ้าเราจะตั้งก็ตั้งในอุณหภูมิห้องแอร์ก็ได้ครับ หรือ อุณหภูมิปกติก็ได้ ถ้าเรารู้ในอุณหภูมิตอนนั้นว่ามันไม่ตรงนะครับ วิธีการตั้งนะครับ เราก็กดตัวนี้เหมือนเดิมครับ adjust ครับ ตอนนี้เราก็สามารถกดตั้งได้ครับเนี่ยกดขึ้นกดลงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอุณหภูมิที่แท้จริงนะครับ ถ้าหมายถึงว่าเวลาเราตั้งแล้ว อุณหภูมิตอนนั้นมันไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็ตั้งให้ตรงได้นะครับ อันนี้ก็เปิดปิด off on นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไปตั้งด้านบนนะครับ ถ้าเรารู้ อุณหภูมิที่แท้จริงแล้วก็ความกดอากาศนะครับ หรือความชื้นนะผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ ตั้งเสร็จก็กดด้านบนครับ ปกติครับ ส่วนตัวเข็มทิศนะครับ วิธีการตั้งนะครับ ถ้าทิศไม่ตรงนะครับ เราก็หาทิศเหนือให้ตรงก่อนนะครับ อย่างเช่น ทิศเหนือผมอยู่ ด้านนี้นะครับ อันนี้ผมหันนาฬิกาไปทางทิศเหนือนะครับ เรากด adjust ครับ กดค้างไว้เลยนะครับ มันจะขึ้นคำว่า ตัวหนึ่งนะครับ ให้มันขึ้นเดี๋ยวนะครับ อ่าเนี่ยครับเลขหนึ่งครับ อันนี้สถานะบอกในทิศเหนือตำแหน่งทิศเหนือว่าเรายืนยันทิศเหนือนะครับ ว่าทิศเหนือเราอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็มากด อ่าเดี๋ยวนะครับ สถานะ เดี๋ยวนะครับ อีกทีครับ กดตรงนี้เลยครับ ยืนยันครับ รอบหนึ่งครับ โอเคไหมครับ เลขสองนี่สถานะบอกทางทิศใต้ครับ เราหันนาฬิกาไปทางทิศใต้ครับ หันไปทางทิศใต้นะครับ เรากดยืนยันเหมือนเดิมครับ เวลาเข็มทิศ error หรืออะไรนะครับเนี่ยจะขึ้นคำว่าโอเคเห็นไหมครับ ตอนนี้สถานะก็ฟ้องว่าทิศเหนืออยู่ฝั่งนี้นะครับ เราลองมากดดูครับ ก็จะวิ่งหาทิศเหนือตลอดนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ก็ อันนี้วิธีการตั้งเข็มทิศนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับอันนี้ก็ ฝากไว้อันนี้ก็หมุนได้ปกติ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็มีไฟปกตินะครับ กดไฟนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมต้องมาดูไฟไฟไม่ติด แต่ตัวนี้กดไฟมันจะขึ้นในตัวเลขนะครับ ปกติเลย โอเค ส่วนน็อตก็ประกอบเนี่ยมีมีด้านข้างครับถอดฝั่งหลังนะครับ ฝาหลังก็จะมีน็อต ทั้งหมดสี่ ด้านนี้สองแล้วก็ด้านนี้สองนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ